Body Worm เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดร่างยักษ์ที่ Trevor Henderson ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า เงาประหลาดร่างหนึ่งปรากฏตัวอยู่เหนือหมู่บ้านแถบชานเมืองที่มีหมอกหนาทึบ ตัวของมันมีขนาดใหญ่มหึมา สีผิวของมันมีสีดำหม่นๆ ลำตัวของมันเหยียดยาว เหมือนสัตว์เลื้อยคลานประเภทหนอนหรืองู แต่มีส่วนแขนงที่เหมือนรากต้นไม้ออกมาด้านข้างลำตัวของมันอยู่ทั่วไป รอบๆตัวของมันมีนกน้อยบินวนเวียนไปมาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัว ร่างกายส่วนด้านล่างของมันอาจอยู่ใต้พื้นดินอีกบางส่วน ส่วนด้านบนก็ผงาดขึ้นไปบนฟ้า ลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานที่โผล่ขึ้นมาจากรู บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจเป็นภาพจากประเทศจีน ซึ่งมีมังกรจีนโบราณปรากฏออกมา บางคนก็บอกว่าสิ่งที่ปรากฏในภาพมันอาจเป็นแค่ส่วนขาของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งก็ได้ บางก็จินตนาการว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์ แต่เป็นพืชที่มีลำต้นขนาดใหญ่มหึมา เหมือนกับต้นถั่วในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ในด้านพฤติกรรมของมัน แม้ในภาพจะปรากฏว่ามีนกบินวนเวียนอยู่ เหมือนมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย แต่ในคำบรรยายภาพของเทเวอร์ระบุว่า The world is ending again ซึ่งหมายถึงโลกมาถึงจุดจบอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้มันยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ว่ามันจะมาดีหรือมาร้ายกันแน่ ตัวที่สอง Fire Giant มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดยักษ์ ที่เทเวอร์ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมของเขา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ หากเทียบกับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ตัวอื่น มันอาจมีขนาดย่อมลงมาหน่อย เราไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดบนตัวของมันได้มากนัก เพราะมันยืนอยู่ในความมืด และถูกบังด้วยอาคารหลังหนึ่ง ร่างกายของมันเหมือนมนุษย์ ศีรษะเป็นทรงรี ไม่มีผม ยืนอยู่หลังสิ่งก่อสร้างที่คล้ายกับโกดังเก็บของ หรือโรงนาในฟาร์มแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังมีไฟไหม้เกิดขึ้น และบนลำตัวของมันก็มีรอยไฟไหม้และประกายไฟทั่วตัวของมัน Trevor Henderson ได้บรรยายว่าในคืนที่ฟาร์มถูกไฟไหม้เราเห็นยักษ์ เมื่อเปลวไฟลุกสูงขึ้นบนท้องฟ้ามีแสงที่ลุกเป็นไฟไหลออกมาจากรอยฉีกขาดที่หน้าอกขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าต้นเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากฝีมือเจ้ามนุษย์ร่างยักษ์ตัวนี้นี่เอง ซึ่งนั่นก็ถือว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างพวกเรามากเลยทีเดียว สัตว์ประหลาดตัวที่สาม Misty Storm Wanderer สัตว์ประหลาดตัวนี้ Trevor Henderson ได้โพสต์ลงทวิตเตอร์ของเขาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด มันปรากฏตัวท่ามกลางท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถ ในวันที่มีหมอกหนาทึบ ในภาพเราจะเห็นว่ามันมีอยู่สองตัว ตัวแรกเห็นเพียงส่วนขาและเท้าของมัน ส่วนอีกตัวหนึ่งเห็นเป็นเพียงเงาที่ถูกหมอกบัง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสีผิวสีขาวซีดๆ ร่างกายผอมแห้ง มีส่วนผสมระหว่าง สัตว์หลายอย่าง ทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีกและแมลง ส่วนขาของมันยาวมาก ลักษณะการเดินเหมือนสัตว์สี่เท้า รูปร่างลำตัวคล้ายแมลง ขาและเท้าคล้ายสัตว์ปีก มันมีขนาดใหญ่มหึมา สูงประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต ร่างกายของมันมีกระดูก หรือเขาแหลมๆที่หัวและหลัง ข้อมูลของ Trevor Henderson ระบุว่า มันปรากฏตัวในวันที่มีหมอกและพายุ พร้อมกับประกาศคำเตือนสภาพอากาศรุนแรง ซึ่งเหมือนกับสัตว์ประหลาดเดย์สิบเจ็ด จึงสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดในตระกูลเดียวกัน สัตว์ประหลาดตัวที่สี่ The Passer by at Night เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตมาก มันมีรูปร่างลักษณะคล้ายหมาป่า แต่มีขาหลายขามากเหมือนกับแมลง Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพนี้ลงอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เขาระบุว่ามันเป็นภาพที่เขาได้มาจากวิดีโอเทปรุ่นเก่าที่วางขายในรัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา มีป้ายเทปกาวเขียนติดไว้ว่า The Passer by at Night หรือผู้สัญจรในยามค่ำ มันเป็นวิดีโอที่ถ่ายขึ้นมาในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันเก้า มีร่างคล้ายหมาป่าขนาดใหญ่ยักษ์ ยืนค่อมอยู่เหนือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ดวงตาของมันสะท้อนแสงเป็นทางยาว ส่วนปากที่ยื่นยาวของมันมีฟันที่แหลมคมเต็มปาก จำนวนขาของมันอาจมีมากกว่าที่เห็น เนื่องจากภาพถ่ายบันทึกได้แค่ครึ่งตัวเท่านั้น มันดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก ท่าทางมันเหมือนกำลังมองหาเหยื่อเพื่อกินเป็นอาหาร ราวกับมนุษย์หมาป่ายักษ์ผู้หิวโหย ที่กลายร่างในคืนพระจันทร์เต็มดวง สัตว์ประหลาดตัวที่ห้า ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพของมันเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ร่างกายของมันเป็นสัตว์ประหลาดใหญ่ยักษ์ที่โผล่หัวออกมาจากพื้นดิน ส่วนหัวเหมือนสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่า ผิวสีขาวเทา อ้าปากกว้าง มีฟันแหลมเต็มปาก ดวงตาของมันหม่นๆ เหมือนกับว่ามันตาบอด ซึ่งอาจมีความเป็นไปได้ เพราะมันอาศัยอยู่ในพื้นดินที่มืดมิดมาตลอด เหมือนสัตว์บางจำพวกที่อาศัยอยู่ในถ้ำนานๆ ก็จะทำให้ดวงตาของมันใช้การไม่ได้ มีผู้เรียกมันว่า บีฮิมอส หรือเบเฮโมส ซึ่งเป็นชื่อสัตว์ดึกดำบรรพ์ในพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ มันเป็นสัตว์ทรงพลังที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ตามตำนานบอกว่ามันมีลักษณะผสมระหว่างควาย ช้าง แรด และฮิปโป นักวิชาการเคยวิเคราะห์ว่าสัตว์ในตำนานนี้อาจเกิดมาจากการที่คนจินตนาการขึ้นเมื่อเห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ บีฮิมอส เป็นอสุรกายแห่งพื้นดิน ซึ่งมีศัตรูคือ เลวีอาธาน อสุรกายแห่งพื้นน้ำ ทั้งสองต่อสู้กันจนโลกปั่นป่วน แต่ท้ายที่สุดอสูรทั้งสองก็ตายทั้งคู่ เผ่าพันธุ์มนุษย์เหลือรอดมาได้ แล้วก็เฉลิมฉลองด้วยการกินเนื้อของทั้งคู่ที่มีอยู่อย่างมหาศาล ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Trevor Henderson ได้สร้างความตื่นตะลึงในโลกโซเชียลอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพชุด สัตว์ประหลาดยักษ์ที่ถูกจับภาพได้ ด้วยกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้เพื่อสำรวจและระวังไฟป่าของแคลิฟอร์เนีย ภาพแรก เขาโพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งอยู่บนเนินเขา ลากูน่าพีค เขต เวนทูรา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวกล้องตั้งอยู่ที่ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ฟุต จากระดับน้ำทะเล โดยตัวกล้องหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ ภาพที่ปรากฏนั้นเป็นภาพขาวดำที่มองเห็นบรรยากาศมุมกว้างในยามค่ำคืน ด้านหน้าตัวกล้องเป็นแนวเขาสูงและป่าไม้ ถัดไปเป็นพื้นที่ราบที่มีพื้นที่เกษตรกรรม และมองเห็นแสงไฟฟ้าส่องสว่างของตัวเมือง เยื้องไปทางด้านขวาของภาพ มองเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่ที่เนินเขา มันสูงเหนือยอดไม้ไปหลายเท่า ร่างกายของมันมีรูปทรง บางส่วนคล้ายกับมนุษย์ โดยเฉพาะช่วงลำตัวและขา ส่วนแขนของมันลีบแห้ง และยาวจรดพื้น ส่วนท่อนบนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไป มีลักษณะแปลกประหลาดมาก มันเหมือนกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ที่แตกแขนงออกมา แต่เนื่องจากภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในความมืดและค่อนข้างไกล เราจึงไม่ได้เห็นรายละเอียดของมันมากนัก แม้แต่ตัว Trevor Henderson เอง เมื่อมีคนถามว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ดุร้ายหรือไม่ เขาก็ตอบสั้นๆ เพียงแค่ว่าอาจจะเป็นมิตร แต่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ภาพต่อมาเป็นภาพที่เทเวอร์ได้โพสต์ในวันเดียวกันกับภาพแรก เป็นภาพจากกล้องอีกตัวหนึ่งที่ได้ติดตั้งไว้ห่างจากตัวแรกประมาณ ห้าร้อย ไมล์ บริเวณชุมชนริชาร์ดสันสปริง เมืองบริว รัฐแคลิฟอร์เนีย ตัวกล้องติดตั้งอยู่บนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ฟุต หันหน้าไปทางทิศเหนือ ลักษณะของภาพนั้นคล้ายคลึงกับภาพแรก เป็นภาพที่ตัดมาจากวิดีโอตอนหนึ่ง ที่เห็นสัตว์ประหลาดยังยืนอยู่เหนือป่าไม้ใกล้ตัวเมือง ลักษณะท่าทางของมันยืนสองขาเหมือนมนุษย์ แขนและมือยาวมาถึงระดับหัวเข่า ส่วนหัวของมันกุดสั้น ข้างหลังมีส่วนที่ยื่นยาวออกมาสองข้าง คล้ายปีกของแมลง สัญญาณภาพจากกล้องบางส่วนขาดหายไป บริเวณตัวเมืองข้างล่าง เหมือนมีแสงไฟขนาดใหญ่เป็นบริเวณกว้าง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแสงสว่างจากตัวเมือง หรือเป็นไฟป่าที่ลุกลามขึ้นมากันแน่ มีความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ไฟป่าที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในแถบนี้ อาจมีมันเป็นตัวการก็เป็นได้ ซึ่งก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม และคอยติดตามกันต่อไป ในตอนแรก Trevor Henderson ได้ให้ข้อมูลไว้เพียงแค่ว่ากล้องไฟป่าจับภาพพวกมันได้ ก่อนที่จะมีรายงานเริ่มแจ้งเข้ามาในตอนนั้นว่า พวกมันอยู่ทุกหนทุกแห่ง และต่อมาจากนั้นอีกสามวัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้แจ้งข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมให้กับเทเวอร์ เขาจึงได้รีทวีตภาพนี้อีกครั้ง และได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ออกมาปรากฏตัว เพราะเป็นช่วงเวลาในการหาคู่เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของมัน ภาพต่อไปเป็นภาพที่มาจากกล้องอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง Trevor Henderson ได้โพสต์เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งอยู่ระหว่างกลางของสองภาพแรกบริเวณลานสกีโฮมบูดสกีแอเรีย ใกล้ทะเลสาบทาโฮ เมืองเพรเซอร์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ตัวกล้องอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ฟุต เป็นช่วงเวลากลางวัน ในฤดูหนาวที่มีหิมะปกคลุม ส่วนล่างของภาพดำมืด เนื่องจากสัญญาณติดขัด มองเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นลานสกีบางส่วน และทิวต้นสนบนเนินเขา ท้องฟ้าค่อนข้างสว่างและปลอดโปร่ง แต่มีวัตถุลึกลับบางอย่าง ขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ มันคืออวัยวะของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะค่อนข้างกลม ลอยตัวอยู่กลางอากาศ ผิวขรุขระเหมือนก้อนเนื้อ และเส้นเอ็นมัดรวมผสมกัน มองเห็นส่วนปากอยู่บริเวณด้านหน้า มันมีลักษณะปากที่ลึกลงไปสองชั้น และมีฟันเรียงรายอยู่สองแถว Trevor Henderson ได้เล่าว่าในบริเวณแถบนี้มีการแจ้งเหตุว่าพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายและหญิงรวมกันจำนวน แปด คน จึงได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องรักษาความปลอดภัยบริเวณนี้ทั้งหมด กล้องส่วนใหญ่ใช้งานไม่ได้ และพบว่าบางส่วนสัญญาณขาดขาดหายหาย แต่หนึ่งในจำนวนเทปบันทึกภาพนั้นได้พบความผิดปกติบางอย่าง มีวัตถุลึกลับลอยอยู่เหนืออากาศประมาณ สองถึงสาม วินาที บริเวณที่พบร่างผู้เสียชีวิตเหล่านั้น มีความพยายามในการสืบหาหลักฐานเพิ่มเติม และก็ไม่พบร่องรอยอื่นใด และเมื่อตรวจสอบวิดีโอที่บันทึกนั้นอีกครั้ง ก็พบว่าวัตถุปริศนานั้นหายไปแล้ว ภาพต่อมาเป็นภาพที่ Trevor Henderson ได้โพสต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง เป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งอยู่กลางย่านคิงวิล เมืองเอลโดราโด รัฐแคลิฟอร์เนีย ตัวกล้องหันไปทางภูเขาด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นภาพที่อยู่ในช่วงกลางวันที่มีท้องฟ้าปลอดโปร่ง บนภูเขามีสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนโครงกระดูกสัตว์ปีกขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ ลักษณะของมันเหมือนนกยักษ์ที่ยืนสองขา มันสยายปีกที่มีแต่โครงกระดูกของมันออกแผ่ออกมาด้านข้าง ส่วนหางของมันเห็นเป็นเพียงโครงกระดูกยาวเป็นเส้น ไม่ปรากฏข้อมูลอื่นใดให้ทราบจากมัน นอกจากคำอธิบายสั้นๆจากเทเวอร์ว่า สัญญาณภาพขัดข้อง แต่ทันทีที่ภาพนี้ได้ถูกนำมาเผยแพร่ ผู้คนบนโลกออนไลน์ต่างพากันพูดถึง The Angel ปีศาจโครงกระดูกที่ช่องของเราก็ได้เคยนำมาเสนอให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว มันเป็นปีศาจที่มีชื่อเหมือนนางฟ้าหรือทูตสวรรค์ แต่ในความเป็นจริง มันเป็นเสมือนยมทูตที่มาดูดกลืนวิญญาณของมนุษย์ ไม่แน่ว่ามันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันก็เป็นได้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ให้ความเห็นว่าลักษณะของมันเหมือนกับโครงกระดูกของมังกรมากกว่า โดยเฉพาะช่วงปีกและหางของมัน เหมือนมังกรโบราณ เว้นแต่ว่าส่วนหัวของมันอาจจะดูสั้นไปหน่อย เมื่อเทียบกับมังกรปกติแค่นั้นเอง ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่เทเวอร์ก็ได้โพสต์ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นภาพจากกล้องที่ต่างจากตัวอื่นๆที่ผ่านมา เพราะมันเป็นกล้องที่หมุนรอบทิศทาง ติดตั้งอยู่บนบริเวณยอดเขาเมือง มอนเทเร รัฐแคลิฟอร์เนีย ภาพที่ปรากฏนั้นเป็นภาพยามค่ำคืนของเมืองมอนเทเรที่ล้อมรอบด้วยเนินเขา มีเงาประหลาดขนาดใหญ่อยู่เหนือยอดเนินเขานั้นจำนวนสามร่าง เทเวอร์โพสต์ข้อความพร้อมภาพนี้ว่า Darkness on the edge of town ความมืดมิดของเมือง เงาดำมืดทั้งสามที่ยืนอยู่นั้นมีลักษณะร่างกายท่อนบนเหมือนมนุษย์ ส่วนระดับเอวลงไปมันยาวเรียวคล้ายงู และเลือนลางไปเหมือนหมอกควันจางๆ มันเดินด้วยมือทั้งสอง ลักษณะกึ่งคลานกึ่งเลื้อย มุ่งหน้ามาทางเมืองที่อยู่ตีนเขา หลายๆคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าสัตว์ประหลาดทั้งสามนั้นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตประหลาดขององค์กร เอส ซี พี นั่นคือ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า สาม Red Sea Object ซึ่งมีลักษณะเป็นมนุษย์ยักษ์ครึ่งตัวที่อาศัยอยู่ในมิติลี้ลับหลังกระจก ซึ่งผู้ที่ผ่านเข้าไปในมิตินั้นได้ ต้องถือ Red Sea Object วัตถุปริศนาจากทะเลแดงเอาไว้ จึงจะเข้าไปได้ ซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันหรือไม่ ทุกคนก็ต่างพากันคาดเดาไปต่างๆนานา ยังหาข้อสรุปไม่ได้ และเนื่องจาก Trevor Henderson เพิ่งได้นำภาพของสัตว์ประหลาดทั้งห้าตัวเหล่านี้มาเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันมานี้ ทำให้แม้กระทั่งชื่อของมันก็ยังไม่ได้มีการกำหนดขึ้น เราจึงขอเชิญชวนทุกคนให้ร่วมกันคอมเมนต์ตั้งชื่อสัตว์ประหลาดทั้งห้าตัวนี้ให้หน่อยว่าแต่ละตัวควรชื่ออะไรดี หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันนะคะ น่ารักมากๆเลยและสวยมากด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย